พระจันทร์ฉายเบิ้ลโบนัส น้องโอแพ้สดก้องธรณี ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ ทำเอาแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกถึงกับตัวเก่งลุ้นจนแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้สำหรับความดุเดือดเกินบรรยายของ ONE Fight Night 28 เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นำโดยคู่เอกของรายการพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทขึ้นสังเวียนป้องกันบัลลังก์มวยไทยจากเอลลิสบาโบซาผู้ท้าชิงจอมแกร่งจากสหราชอาณาจักรที่คิดการใหญ่หวังจะบุกมากระชากเข็มขัดถึงถิ่นเปิดฉากยกแรกทั้งสองฝ่ายต่างชิงจังหวะดูเชิงเกมการชกมาเดือดขึ้นในยกที่ 2 เมื่อพระจันทร์ฉายบรรเลงเพลงศอกจนเรียกแผลแตกเหนือคิ้วของเอลลิสได้สำเร็จเข้ายกที่ 3 ยังคงเป็นพระจันทร์ฉายที่ขนศอกโจมตีต่อเนื่องขณะที่เอลลิสพยายามดักสวนหมัดแต่ก็ไม่เป็นผลยกที่ 4 พระจันทร์ฉายเร่งเครื่องยำใหญ่และได้จังหวะสับศอกขวาเข้าเต็มคิ้วของเอลลิสจนทำให้เกิดแผลแตกฉกรรจ์แพทย์สนามเห็นว่าไม่ปลอดภัยที่จะแข่งขันต่อกรรมการจึงตัดสินใจยุติการชกส่งพระจันทร์ฉายชนะ TKO ป้องกันเข็มขัดมวยไทยเอาไว้ได้อย่างยิ่งใหญ่พร้อมรับดับเบิลโบนัส 100,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 3.3 ล้านบาทเข้ากระเป๋าเป็นรางวัลสุดพิเศษ ขณะที่คู่รองก้องธรณีสอสมหมายผู้ครองตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับที่ 4 ของแรงกิ้งมวยไทยรุ่นฟลายเวทเตรียมดวลฝีมือกับนักชกระดับตำนานน้องโอฮาม่ามวยไทยอดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่ไฟนี้ลดพิกัดน้ำหนักลงมาสู้ในรุ่นฟลายเวทเป็นครั้งแรกใน ONE ภาพรวมตลอดเกมเป็นทางก้องธรณีที่กำลังมั่นใจออกมาสู้ชิงจังหวะบวกอาวุธแลกแบบไม่กลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่ส่วนน้องโออาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าปล่อยหมัดสาดแข้งตอบโต้ได้แบบดุเดือดไม่แพ้กันจบครบ 3 ยกผู้ชี้ขาดบนเวทีชูมือให้ก้องธรณีเป็นฝ่ายเฉือนชนะด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์เก็บชัยชนะบนเวทีระดับโลก 3 ไฟต์ติดเพิ่มโอกาสลุ้นเข้าใกล้เข็มขัดแชมป์รุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่ไปอีกขั้น แล้วเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงกับไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ